มาแล้ว
ไปตายไปเถอะ
เฮ้ยมึงเช็คเช็คก่อนนะ เช็คมึงมีไงไอ้
เอาไอ้เหี้ยลง ลงวาร์ปวาร์ปลงวาร์ป
อุ้ยหือควายควิด
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มีมีที่วางอยู่ตรงนี้
โอ้
ว้าปะล่ะว้าปะ
วางไปไหนแล้ว
เอ้ยมึงเก็บเลือดให้ครบนะเว้ย
ไปเรื่อย
ของเบส ของเล่นโหดๆทั้งนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอจัดของก่อน
ควายกูมีสองร้อยขวดอ่ะทำไงอ่ะกูอยู่กับไม่มียาเลย
โอ้คุณมีสามสามขวดอ่ะ โน่ใจแอนใจแอนมานา
อืม
โอเคไฮ เตรียมตัวครับ
อืมอืม อื
go go go
ม go go go
ลดนิดเดียว
อู้
ดีวะ
ไอ้เหี้ยครึ่งหลอด
ครึ่งหลอด
กูเดินยังไม่ทันบอสเลย
โอ้โห โอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ย
โอ้โหทีเดียวตาย ทีเดียวตาย
ไปเดินเดินเป็นอีกเดียวเว้ย
หลบ
เนี่ยปาระเบิดเดียวเนี่ยตามกูเนี่ย ไป
แม่งว้าแม่งว้า
วางไม่ได้ บอส ไม่พอ
แล้วต้องเป็นบอสเดียวกันได้
เดินมายา
มาเลยกระจอก
เอ้ยโนวามาช่วยแล้ว
damage ไม่มีอ่ะ
ตายไปเลย
ไม่มี damage
มาสักครู่
ไม่ซักแล้วขวดยากูหมดแล้วเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตายแล้ว
แม่งดึงได้ด้วยห่าพ่อเป็นบิดแข็งไงวะ
เจอเล่นบิดแข่ง
อุ้ยอุ้ย
คนเมดดาเมจดาเมจจะไปแล้ว
<laughs> กดบอร์ดไปยังเนี่ย
กูฆ่าไอ้หนอนเล่นเนี่ยอ้าว ไอ้นี่แม่งยิงกู โดยที่ไม่รู้ตัว ฆ่าป้อมอยู่
ตายอ่ะ
ยังบิดแข็งไปกินหน่อย
ไปเกิดกดเกิดนี่เลยนะอ่ามันเดินใหม่เลย
อ่า ไอ้บ้าเอ้ยวาร์ปไปหาตัวไม่ได้
เออดิเจอบอสอ่ะ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
โอ้ชิไปเข้าแล้วกู
ชอบ warp ผิดนี่ จะทำ damage ยังไง
บอส
นานชิบหายลุยบอสคนเดียวไอ้สัส อย่างนานอ่ะ
นี่สามคนยังไม่ไหวเลยแจ็ค
อืม คือหลอดไลไฟเสร็จกูแน่
แจ็คอันนี้สาม
กูมีมากูมีเลือดสองร้อยขวดอ่ะกูไม่กลัวกดเรื่อยๆ
แม่งรวยยิบหาย
กูเจ้าแห่งโพชั่นเว้ย บอกแล้ว
มาตายมาเอ้ยลูกว่าเดี๋ยวกูล่อให้มึงไปตีพวกป้อมอื่นนะ
ฆ่ากูไม่ได้อ่ะเออ บอสกระจอก
เอาละครับ
ตีไปเย็บปั๊มตีมันไป
สู้ด้วยใจเว้ยอ่า โอ้ย
ไปตีพวก
ไอ้เชี่ยกวางตาย
โอ้
ปากตายนะ
เออ เชี่ย
นี่จัดมัน
เนี่ยกวางตาคนน่าสงสาร
คนนี้ไหน
โอ้ยดูเลือดกูดูเลือดกูซะก่อน
บังคากวางกู อืม
วางอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้นั่นลงมาแล้ว
ไปไม่ได้แล้ว
ยิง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 เข้าไปซัดเข้าไป ซัดเรื่อยๆ
โหยเหี้ยตายอีกแล้วเลยวะ
ไม่ฝึกยิง damage อะ damage อยู่ไหน carry อะ
damage เหี้ยอะไร damage เหี้ยอะไรแม่งหันมาตบกู carry นอนเลย
อะไรวะมัน warp โดยตรงไม่ได้เหรอวะต้องเดินเหรอวะ
มัน warp ไม่ได้ถ้าอยู่ในบอสอะ มึงต้องเกิดใหม่เลยซื้อเกิดอะ
เฮ้ยอะไรอะไรร่วงอะไรร่วงมา
นี่ละ
ตัวอยู่นั่นแหละมึงอ่ะสู้กับกูตรงๆสิครับ
เนี่ยอีกสัตว์ skill พ่อเย็ดแม่สรอเป็ดเหี้ยอะไรนักหนา ลูกน้อง
สร้างทางวางไว้หน้าดันนะ
ปกติเหลือเกินอ่อน อ่ะไอ้สัตว์
ตายกันอีกแล้วโอ้ยเหลือคนเดียว
ไม่รับหน่อยอะไรเลย
โอ้อย่าตายอย่าตาย เออโมชั่น
อย่าไอ้เหี้ยตายอีกแล้วไอ้สัส กูมาแล้วกูก็ตายอ่ะ
ยิงปืนกลตามสังลาชนะโว้ยเสร็จกู
กูมาแล้วกูก็ตาย ทำไม
แจ็คเอ้ย
ใจมาศาสตร์
มันปากกาตีนจะซึ้งเลยอ่ะ
ดูบอสด้วยแชมป์
แบบตัวแท้งมึงมา ถ้าเรียกกี่เล่นเป็นมาไอ้เหี้ยเลยอ่ะอย่างนั้นเลย ไม่ลอยหลังมันเล่า
แต่บอส หน่อยเหี้ยเลยมันหันมาตบกูกูตีเมื่อไหร่มันก็หันมาตบกูไอ้เหี้ย แม่งเกย์แม่งเกย์ชิงจริงๆเลย
เออแม่งหัน
เฮ้ยแล้วกูจะกัด
อ่าอ่า
เนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ย
พอมันแทงอยู่ได้
มันจะเป็น
มาในกี่วิอ่ะตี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 
มันจะเป็นเกย์ควีนไม่ก็เป็นเกย์คิง
วิญญาณออกจากร่าง
ปืนหลังแม่งแม่ ชอบเลย
โอ้โอ้โห
ง่วงแล้วแหละ
กูมาแล้วกูนอนอีกแล้วอ่ะ ทำไมหลังๆนี้มันแรงเวอร์อย่างวะเฮ้ยจะไม่ไม่ไหวนะ ไม่ไหวแล้วนะ กูชักจะหงุดหงิดแล้วนะ กูยัง buff ยังกด buff ไม่เสร็จเลยแม่งตายแล้วเหี้ย
กูมานั่งตีหุ่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เวยอะไรล่ะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไปครึ่งหลอดแล้วแล้ว
ไม่รู้เรื่องขึ้นอะไร
กูจะไม่ตายแล้ว
วิ่งหลอดแล้ว
นี่ โอ้กูตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกสัตว์สัตว์ไม่ยอมไป
โอ้โหร้อยสี่สิบหก damage
ตีพวก
กูสาบานครั้งนี้ไม่พลาดเพื่อน ครั้งนี้ไม่พลาด
มาได้ไงล่ะ ว่าตอนก่อนตาย
มาเจอ
ทิ้งเลยครับ
กูโดนระเบิด
เจอได้ด้วยอ่ะ
สัตว์เจ๋งอะเจ๋งกูบวกก็ได้
ภูมิใจสัตว์อะฆ่าบอสด้วยตัวกูคนเดียวอ่ะ
ไปไป ไป โอ้ยดูเลือดดูเลือด
อ้าวตายแล้วนี่หว่าอ้าวเก็บของเก็บของโอ้สบาย
แล้วมาช่วยไอ้พงตี
เออ
ไอ้พงไม่ได้ทำ quest ตี
นี่กู buff กู buff เสร็จแล้ว
ช่วยแจ็คตีอีกรอบนี้
ออกเลย
เฮ้ยไอหุ่นนี่น่ารักจัง นี่จ้ะ ไปไหนกันแล้วอะเข้า warp เหรอ
แจ็คมันทำ
ทำอะไร
แจ็คแจ็คมันทำ damage ได้ไม่เป็นไร
เอา
กูต้องเดินเข้าไปทำ damage ไอ้สัตว์โดนแม่งสวนทุบเอาทุบเอาไอ้
กูแม่งต้องวิ่งไปหลอยหาแม่งก็ warp มันเหลือเกิน
กูฆ่ามึงตายกันกี่รอบเลยเนี่ย
ตายเป็นสิบเมื่อกี้
โอ้ เออ ไว identify หมดแล้ว
บัฟ กูหาที่มึงบอกอะบัฟยังไม่เสร็จเลย
buff ยังไม่เสร็จอ่ะเนี่ยกูกูแค่เหลือแค่เนี้ย
อ้าว
นะ
ตายเพื่อตายเลยกด
โอ้โหได้ของละไอ้
กลับบ้านไหม
แค่นี้ตายเลย
เชี่ย
กลับบ้าน